บทที่ สี่สิบแปด โลกต้นแบบ ที่จริงในอดีตที่โลกของเธอก็เคยมีวิถีชีวิตเช่นเดียวกับคนที่นี่ สืบเนื่องมาจากมนุษย์กลุ่มแรกๆที่พวกเราพาไปอยู่ที่นั่น ไคลเอิญพูด พวกคุณพาไป หมายความว่ามนุษย์คู่แรก พวกคุณพาไปจากที่นี่งั้นหรือครับ ผมถาม ไม่ใช่แค่คู่เดียวอย่างที่เธอเข้าใจ พวกเราพาพวกเขาไปอยู่ที่นั่นจำนวนหลายคู่ เขาตอบ ถ้าอย่างนั้นตำนานเกี่ยวกับมนุษย์คู่แรก คืออาดัมกับเอวา ก็ไม่ถูกต้องนะสิครับ ผมถาม ถูกสิ ทำไมถึงไม่ถูกล่ะ ก็มีมนุษย์กลุ่มอาดัมกับเอวาอยู่จริงๆ เขาตอบ เรื่องการมีมนุษย์เพียงคู่เดียวไงครับ ผมถามต่อ ในพื้นที่ที่เขาไปอยู่ก็มีแค่เขาคู่เดียวจริงๆ เพราะมนุษย์ในยุคเริ่มต้นก็เริ่มจากแค่คู่เดียวในแต่ละพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่อื่นๆทวีปอื่นๆจะไม่มี การที่พื้นที่อื่นๆไม่ได้บันทึกไว้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี ส่วนที่มีการบันทึกไว้เขาก็บันทึกแค่ในส่วนของเขา โลกมันออกจากกว้างใหญ่ไพศาล เขาอธิบาย แล้วตำนานเกี่ยวกับการสร้างโลกสร้างมนุษย์ของพระเจ้าที่ผมเคยรู้มา ก็ไม่ถูกต้องด้วยสิครับ ผมถาม ที่จริงมันถูกต้องตรงตามที่เธอเคยรู้มาเกือบจะทุกประการ แต่อาจจะมีเพียงบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเท่านั้น เช่น ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างจักรวาล ดาวโลกเทิงร่าดวงนี้เป็นเพียงระบบสุริยะจักรวาลเดียวที่โคจรรอบแกนกลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งพระองค์ได้กำหนดให้มันมีสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศทุกอย่างเหมือนกับที่เธอเห็นอยู่ในตอนนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โลกนี้จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าโลกต้นแบบ ถึงแม้ว่าจะมีโลกที่สมบูรณ์แบบดำรงอยู่ที่ตำแหน่งแกนกลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้ว แต่มันก็ยังมีลักษณะการหมุนที่ไม่สมดุลอยู่ดี ภายหลังพระองค์จึงทรงสร้างระบบสุริยะจักรวาลที่เหมือนกันขึ้นมาอีกหนึ่งระบบ และนำไปติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งตรงกันข้ามเพื่อถ่วงดุลให้แกนกลางนี้มีความสมมาตร และเมื่อโลกด้านตรงข้ามมีความพร้อมที่จะมีมนุษย์ไปดำรงอยู่ พระองค์จึงให้เราพามนุษย์จำนวนหนึ่งไปอยู่ที่นั่น มนุษย์พวกแรกที่ไปอยู่มีความแตกต่างกันทางกายภาพ เพื่อให้เกิดความหลากหลายคือ หนึ่ง คู่ที่มีผิวขาวผมสีทอง สอง คู่ที่มีผิวสีน้ำตาลแดง ผมสีดำแดง สาม คู่ที่มีผิวสีทอง เหลือง ผมสีดำ และสุดท้ายคือ สี่ คู่ที่มีผิวสีดำ ผมสีดำ เราได้นำไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกระจายทั่วทั้งสี่มุมโลก คนเหล่านี้เราได้คัดสรรมาจากหนุ่มสาวแรกรุ่นที่สมัครใจ แต่โลกด้านตรงข้ามนี้พระองค์ได้กำหนดให้เป็นโลกแห่งความไม่รู้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลกเสมือน ด้วยการกำหนดว่าโครงข่ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้ต่ำกว่าดาวโลกเทิงร่ามาก เมื่อมีโครงข่ายสนามแม่เหล็กต่ำ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นจึงมีความไม่รู้ หรือลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองเคยเป็น ลืมว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเคยเป็นใคร ลืมแผนที่ ลืมแผนการที่เคยวางร่วมกันมา ลืมสถานที่ที่เปรียบเสมือนบ้านเกิดของตัวเองเป็นต้น และตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดสำคัญ เพราะเมื่อพวกเธอลืมทุกอย่างจึงเท่ากับไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้แห่งจักรวาลได้อีกต่อไป เท่ากับเธอได้ตัดขาดจากความรู้สากลไปโดยปริยาย แสดงว่าพวกผมเคยรู้แต่ปัจจุบันไม่รู้แล้วใช่ไหมครับ ช่วยอธิบายหลักการของมันหน่อยได้ไหม ว่ากลไกเป็นอย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกนั้นเกี่ยวอะไรด้วย ผมถาม ฉันจะอธิบายลักษณะทางกายภาพของสนามแม่เหล็กโลกก่อนนะ ฉันอยากให้เธอนึกภาพว่าสนามแม่เหล็กโลกนี้ เป็นเหมือนฟองสบู่ขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มดาวโลกไว้ ลักษณะรูปร่างของมันก็จะแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิดการปะทะจากปัจจัยภายนอก โครงข่ายแม่เหล็กโลกนี้แท้ที่จริงเป็นเหมือนสายใยโครงข่ายที่จะเชื่อมโยงกระแสจิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวโลกให้สามารถสื่อสารกับโครงข่ายสากลได้ ถ้าเรานับเฉพาะมนุษย์ปกติที่ไม่ได้มีพลังอำนาจทางจิตที่เข้มข้นเป็นพิเศษ เราสามารถวัดค่าความรู้ความเข้าใจในความจริงของมนุษย์ในโลกนั้นๆได้จากปริมาณการยกตัวเอง การยกตัวสูงขึ้นของสนามแม่เหล็กโลกนี่แหละ โลกไหนยิ่งมีค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กสูงมาก มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกใบนั้นก็จะยิ่งมีความฉลาดมากขึ้น ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดาวโลกไกอามีค่าความสูงของสนามแม่เหล็กโลก เพียงแค่ สามในสิบสองส่วนของดาวโลกเทิงร่าเท่านั้น และที่เธอถามว่าแล้วสนามแม่เหล็กโลกนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับความฉลาด ฉันพอจะอธิบายได้ว่ากระแสความคิดของเธอนั้นต้องการสื่อ เพื่อที่จะใช้เดินทางระหว่างที่มันกำลังเสาะแสวงหาคำตอบ สนามแม่เหล็กโลกก็คือสื่อหรือตัวนำที่จะทำให้กระแสความคิดของเธอเดินทางได้ การที่โลกของเธอมีสนามแม่เหล็กโลกที่ต่ำ จึงทำให้มันไม่สามารถไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายอื่นๆ ที่เป็นโครงข่ายสากลได้ ความรู้ที่เธอมีหรือสามารถรับรู้ได้จึงเพียง จึงเป็นเพียงความรู้ที่มีขอบเขต เฉพาะในโลกของเธอเท่านั้น ในคัมภีร์โบราณของพวกเธอได้มีการบันทึกไว้ว่า เมื่อเธอมาอยู่ที่โลกแห่งนี้ พวกเธอก็เหมือนถูกตัดขาดจากการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งนั่นก็คือการไม่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายสนามแม่เหล็กสากลได้นั่นเอง ปัจจัยเหล่านี้ จะมีผลเฉพาะบุคคลที่เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นกรณีของมนุษย์ที่ได้รับการฝึกฝนแบบพิเศษ เขาจะมีกระแสความคิดที่เข้มข้นมากกว่า บุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะไม่มีสนามแม่เหล็กช่วยเป็นสื่อกลาง เขาก็สามารถส่งกระแสความคิดทะลุทะลวง เพื่อไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายสนามแม่เหล็กสากลได้ แล้วค่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กโลกนี้มาจากไหนครับ ผมถาม ไหนเธอลองอธิบายให้ฉันฟังบ้างสิ ถามเองแล้วลองตอบด้วยตัวเองดูบ้าง ไคลเอินเปลี่ยนสถานภาพของผมจากผู้ถามมาเป็นผู้ตอบ เออ ผมคิดสักพักหนึ่ง ปฏิกิริยาการระเบิดที่แกนโลกใช่ไหมครับ ผมตอบจากความคิดที่แวบขึ้นมา เก่งมาก แสดงว่าเธอเริ่มใช้กลไกการเข้าถึงความรู้สากลได้บ้างแล้ว เขากล่าวชมเชย